มาเบิ่งท่านผู้ชมเฮามาท่าเบิ่งงัวนี่ <laughs> Hi baby hi hi นั่งปานอยู่หาดทรายปานอยู่มหาสมุทรแหละอันนี้แอเนาะ มานั่งเบิ่งงัวแล้วก็เนาะ มานั่งชมงัวโอ้ Hi Hi มานั่งชมงัวได้นี่ ตั้งมกตั้งใจมานั่งชมงัว หมดแล้วบ่แอตะงัวตะงัวมาแล้วตะงัวมาแล้ว over there over there over there เอ๊ะตะงัวอยู่ทางนู้นน่ะ เน่ตะงัวทางนู้นน่ะ มานั่งเบิ่งตะงัว <laughs> ตะงัวทางนู้นน่ะ <laughs> เอ๊ะ นั่งปานอยู่หาดทรายเลยมันเฮ็ด โอ้ยมายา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 น้อยบ่เห็นตะงัวซ้ำแอโอ้ยยังมีมาอีกแอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังมีมาอีกตะงัวน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วตะงัวนะเห็นบ่แอเห็นบ่ตะงัว เห็นบ่ตะงัวที่เริ่มมาแล้วนะ งัวมาแล้วงัวมาแล้วมายาบ่เห็นซ้ำบ่มื้อนี้ Hi baby hi งัวมาแล้วโอ้โหฮึบปึ๊บ You want to see the cows over there? Over there. <laughs> อ่าฮะ โอ้ มาเก่ง อือฮึเห็นบ่ไอ้ตะงัว เห็นบ่ตะงัวน่ะแน่ มานั่งท่าเบิ่งตะงัวโดยเฉพาะเลยได้นี่ Hi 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 โอ้ ท่าเบิ่งงัวนี่เนาะ เอาอะไร อ่าฮะ เห็นบ่ท่าเบิ่งงัวนะแอเนาะ เห็นบ่งัว กรอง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  Did you see the cows? So many cows. อ่าฮะ Did you see the cows? เออไปแล้วตะงัวไปกินหญ้าแล้ว ตะงัวโอ้ยังมีมาอีกแอะ ตะงัวยังมีอีกเลยนี่ เออฮะ อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าได้นี่ มาเบิ่งงัวชาวบ้านชาวซ่องเขา